บนโซเชียลมีการแชร์คลิปการใช้น้ำอัดลมผสมลูกอมรสมินต์เทลงไปในรูที่ขุดไว้แล้วใช้จับปลาได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาครับ คลิปจับปลาด้วยน้ำอัดลมกับลูกอมรสมินต์ที่เขาแชร์นี่จริงไหมครับ
ในหลักการทางวิทยาศาสตร์ ถ้ามีน้ำจำนวนน้อย แล้วก็มีสารเคมีลงไปจำนวนมากขนาดนี้ เป็นความจริงที่ปลาจะออกมา แต่ถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไหม ขั้นแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้รูเนี่ยเป็นรูจริงธรรมชาติหรือรูที่มนุษย์ทำขึ้น คิดว่าเท่าที่ดูในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นการ set up ที่คนทำขึ้นมา เพราะว่าดูจากขนาดของปลาความสมบูรณ์ของปลา แล้วก็ที่สำคัญแรงดิ้นของปลาที่เห็นนะคะ มันเป็นปลาที่ค่อนข้างจะเหนื่อยล้ามาก ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ว่าปลาอันนี้นี่ก็อาจจะถูกจับเข้ามาเอาไว้ก็เป็นไปได้ค่ะ
ปลาที่เห็นในคลิปสามารถพบได้ในโพรงใต้ดินจริงเหรอครับ
เป็นปลาดุกนะคะในตระกูลปลาดุก แล้วก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยปลาดุกเขาก็สามารถที่จะสร้างคล้ายๆทำรังอยู่บริเวณที่มีชายน้ำหรือว่าบริเวณข้างใต้น้ำที่เป็นดินเพื่อที่จะออกไข่เพื่อจะดูแลลูกก็สามารถจะทำได้ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นรูใหญ่พอที่จะอยู่กันเป็นหมู่คณะขนาดนี้นะคะ อาจจะอยู่ได้สักแม่แล้วก็อาจจะมีลูกเล็ก ๆ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีโพรงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือเป็นรอยแตกของดินแล้วเกิดน้ำแห้งไปเลยเนี่ยก็อาจจะมีสัตว์จำนวนหนึ่งเข้าไปอยู่ได้ คือปลาดุกนี่มีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถจะหายใจด้วยอากาศได้ สามารถที่จะใช้ออกซิเจนในอากาศได้ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาพรวดออกมาจากโพรง ซึ่งอาจจะน้ำอะไรไม่ดีแล้วเนี่ยนะคะเขารู้ว่าเขารอดได้
ทำไมน้ำอัดลมผสมลูกอมรสมินต์ถึงไล่ให้มันออกมาจากโพรงได้ล่ะครับ
เมื่อเราเอาโค้กหรือว่าน้ำอัดลมเทเข้าไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าข้อหนึ่งในน้ำอัดลมเนี่ยก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทีนี้เมนทอสเนี่ยไปทำอะไรเมนทอสเนี่ยเป็นตัวที่จะไปเร่งปฏิกิริยาการแยกตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากน้ำอัดลม ก็จะเกิดฟองฟูก็จะทำให้มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะรบกวนปลาแน่นอน อันที่2ก็คือว่าในน้ำอัดลมมีน้ำตาลจำนวนมาก ความเข้มข้นของสารที่อยู่ในน้ำก็จะเปลี่ยนไป สัตว์ก็จะได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะว่าหายใจไม่ออกการดูดซึมน้ำหรือที่เรียกว่าออสโมซิสต่างๆเนี่ยก็จะผิดปกติไป เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบหนีออกมาค่ะ เพราะว่านี่ถือว่ามันเป็นสารพิษก็เหมือนกับเรานั่งอยู่แล้วมีใครเอาสารอะไรมาอบรมควันเราที่เหม็นมากๆ เราก็คงต้องรีบวิ่งออกไปจากห้อง
อาจารย์บอกว่าที่ปลาว่ายออกมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับแรงดันจากปฏิกิริยาของน้ำอัดลมกับสารเคลือบผิวลูกอมนะครับ
ปกติเขาจะต้องเอาเมนทอสใส่ในโค้กเลย เพื่อให้เกิดการฟู่แต่กรณีนี้ก็คือใส่กันคนละที การทำละลายก็ไม่ได้เกิดผลอะไรจริงจังที่จะทำให้เกิดแก๊สออกมา
แต่เขาก็บอกว่าปลาต้องรีบออกมาจากโพรงเพราะขาดออกซิเจน
ถ้าเราดูจากช่วงเวลาแล้วนะคะ การที่เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้ว เพราะว่ามีโค้กลงไปออกซิเจนในน้ำก็ลดลงอยู่แล้ว แต่ว่า ความรวดเร็วขนาดนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดออกซิเจนในน้ำน้อยเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ช็อกขนาดนี้มันจะค่อยๆอาจจะมีทีละตัว2ตัวแต่อันนี้เนี่ยเป็นความเข้มข้นของสารเคมีในน้ำที่มันเปลี่ยนอยู่ในน้ำปกติธรรมดากลายเป็นว่ายอยู่ในโค้ก
มีการจับปลาในรูปแบบคล้ายๆกันแต่ใช้ยาสีฟันแทนน้ำอัดลม
ลักษณะเดียวกันค่ะก็คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้มีเคมีเข้าไปปนเปื้อนปลาดุกเนี่ยเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดเขาจะมีความไวหรือว่าเซนซิทีฟต่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของน้ำของสิ่งแวดล้อมพอสมควร
อาจารย์เตือนว่าการเทน้ำอัดลมหรือสารต่างๆลงไปในน้ำตามคลิปอาจส่งผลกระทบต่อธรรมชาติได้นะครับ
คือถ้าเกิดว่ามันไปเชื่อมต่อกับแหล่งน้ำต่างๆจะเห็นได้ว่าลักษณะของโพรงเนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะทึบอับพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อที่ดีมากโค้กซึ่งมีน้ำตาลเมนโทสก็มีน้ำตาลก็จะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อที่ดีก็มีโอกาสที่จะทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องการใช้น้ำอัดลมกับลูกอมรสมินต์จับปลานี่เป็นยังไงครับ
เป็นสิ่งที่ไม่ควรแชร์ต่อเป็นการทรมานสัตว์อย่างมากเลยแล้วก็ไม่ใช่เป็นวิธีที่ถูกต้องในการที่จะจับสัตว์มาถ้ามาไว้ดูกันเพื่อมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแปลกเนี่ยก็ควรจะจบเป็นแค่นี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราอยากจะจับสัตว์มาเป็นอาหารก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลให้กันนิดหนึ่งว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขามาเป็นอาหารให้เราก็อย่าให้เขามีความทุกข์ทรมานการที่เขาจะเสียชีวิตเพื่อจะมาช่วยให้เรามีชีวิตต่อไปสัตว์ก็มีความรู้สึกเหมือนกันทุกคนก็ควรจะมีหน้าที่ที่จะช่วยดูแลทุกๆชีวิตที่อยู่ร่วมกับเราในโลกนี้ค่ะ
ก่อนจะตัดสินใจลงมือทำตามคลิปใดๆ อย่าลืมศึกษาผลกระทบและมองหาทางเลือกอื่นที่อาจจะดีกว่านะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี ก็ติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม